สวัสดีครับ ผมช่างนพสมรนะครับ ก็เรามาต่อกันครับ หลังจากที่ Ep ที่สองนะครับ เราได้ทำการรื้อจัดทรงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดทรงขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ทรงรถก็ออกจะมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันดับแรกให้ดูขาตั้งคู่ก่อนเลยครับ ทีแรกมันแดะไปข้างหน้า ตอนนี้เราก็ทำการได้ทำการทำรูใหม่นะครับ รูขาตั้งคู่ใหม่ แล้วก็ตกแต่งจัดทรงครับ ให้รถมันออกมาใกล้เคียง standard มากที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราทำการรื้อจัดทรงนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการยกเครื่องขึ้นนะครับ ยกเครื่องขึ้นติดให้ขี่ได้ครับ แล้วก็ถึงจะรื้อทำสีนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทรงที่เรารื้อจัดใหม่ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ไปก็จะเป็นการยกเครื่องขึ้นนะครับ สวัสดีครับผมช่างนพวัฒน์สมรนะครับวันนี้เจ้า Rx ร้อย คันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย สำหรับการ จัดทรงครับขั้นตอนต่อไปก็คือการรื้อทำสีครับตอนนี้เครื่องเครื่องก็ติดนิ่งๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ทรงสวยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมรื้อทำสีได้ครับ เครื่องก็ติดง่ายๆนิ่งๆเลยครับ เนี่ยครับ นิ่งๆครับผม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการรื้อทำสีนะครับ